อื
แม่มันมา
มเลยน้องลำไส้ไปหับบ่
โดย
โดย
เออเฮ็ดเฮ็ดได้มากับยาเมื่อกี้นี่กับแม่เฒ่าเมื่อกี้นี่อยู่นั่นนี่บ่
อยู่
จะเอารถถีบเราดันท้ายรถแม่เฒ่านี้
ที่กระดันที่เขาก็อยู่อันนี้ก็ต้องอยู่รอเนาะ
โดย
อยู่รอน้ำ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
เด้แม่ปีนอยู่นี่แหละล้อแม่เด้แม่แขนกันเล่าอยู่
ปีนอยู่ใช่น่ะ
นี่ลงคอยได้แบบมันลงเด้
ปีนล่มเลย
ปีนเลย
เจ้าหั่นแหละ
โดย
อ่าเมื่อกี้ก็ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นแล้ว
โดย
เนาะเอาขนมกับเงินเนาะหนึ่งแสนกีบให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยโดย โดยโดย โอ้ยเพิ่นเพลงเลยเงินบ่ได้ให้ไผ
แม่นบ่
เพิ่นก็บ่ซื้อกินอีกเพิ่นว่าจะเอาไว้เพิ่นว่า
อา
เพิ่นอ่ยากได้เกิบเพิ่นอยากได้เครื่องนุ่งเพิ่นว่าอย่าผู้พาวซื้อรวยว่ะ
ปีนให้เพิ่นบ่
โดย
อืม
ซองเราจ่ายคนหก หกหมื่นได้ล่ะ
หกหมื่น
โดยเราจ่ายเดี๋ยวนี้หันหกหมื่นสองตอนบ่
ยัง สองตอนเลย
โดย แล้ว
โอ้
แล้วยังค่ะ
โอ้จัมโป้
โดย
จัมโป้เห็นหยังอะนี่
ไปมึงน่ะนะ
หาอยู่ใช้
นะ
บ่นะขอยสิถามเจ้านี่
ฮะ
จัมโป้เห็นหยัง
จำปูสิปึ้ม
โอ้ได้
ใช้ปื้มจัมโป้ใช้ปื้มมันมาซื้อที่ดินให้บ่
โดย
อ๋อโธ่
เพิ่ม
ลุงเฮิม
โดยพามา
อ๋อดีใจบ่ พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะ อ่าหลังจากออกมาแต่เฮือน อ่า ไปตู้เพิ่นเนาะก็เห็นทางไอ้ น้องน้ำใสเนาะกับแม่เฒ่าเพิ่น พี่น้องเอ้ยกำลังมาแต่ไสเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าสิออกไปซื้อข้าวเจ้าแม่เจ็บแข้วแล้วข้าวเจ้าบ่มีซ้ำลูกเอ้ย
อืมสบายดีเด้
สบายดี
อ
สวัสดี
โดยสบายดี
สบายดีน้องน้ำใส
โดย
เอ้ยแม่เฒ่าไม่ไสก็
ไปซื้อข้าวเจ้าข้าวเจ้าหาบ่มีลูกแม่มันมา
อืมเลยน้องน้ำใสไปหับบ่
โดย
โดย
เออเฮ็ดเฮ็ดได้มากับยาเมื่อกี้นี่กับแม่เฒ่าเมื่อกี้นี่อยู่นั่นนี่บ่
อยู่
จะเอารถถีบเราดันท้ายรถแม่เฒ่านี้
ที่กระดันที่เขาก็อยู่อันนี้ก็ต้องอยู่รอเนาะ
โดย
อยู่รอน้ำ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
เด้แม่ปีนอยู่นี่แหละล้อแม่เด้แม่แขนกันเล่าอยู่
ปีนอยู่ใช่น่ะ
นี่ลงคอยได้แบบมันลงเด้
ปีนล่มเลย
ปีนเลย
อืม
คือที่แม่นอันนี้บอกจะได้ทับอันนี้ไพ่หักกว่าที่เศร้าในในโรงเรียนเตอร์อยู่นี่
โดย <laughs> อ่า
รอปีน
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
เลย
น้องลาแล้วไปหับบ่ ได้หยังมาน่ะ
โดย มักสลีเพิ่นเอาให้นี่
อืม มักสลี โดย
หมู่เพิ่นเอาให้
<laughs> เออ
กระเป๋านี่
วันจันทร์ก็ไปเฮียนเนาะวันจันทร์เนาะ
โดย
อืม
วันจันทร์ผัก
วันจันทร์พักบ่
อังคารเขา
อื ม
ทานเข้าล่ะ
โดย คือได้ร้านผู้งามแท้เนาะศิลามีเฮาอยู่บ่
ตะกี้มันมีมีแต่ไข่มันซื่อๆลูกื
อ ม
เวียดมาถามซื้อผมมันแม่บ่ขาย เขาจะได้ผมไปเฮ็ดซองเวียดเด้แม่น่ะบ่ให้แม่น่ะ
อืม โอ้ยบ่ให้ก็อย่าเด้อผมยังน้อยเดียวหนึ่งพี่น้องผมบางสำนักนางเนาะ
โดย ผมบาง
<laughs> เออ โอ้ยจ้ะพอดีมาแต่ออกมาแต่เฮือนเจ้าหั่นแหละ
โดย
อ่าเมื่อกี้ก็ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นแล้ว
โดย
เนาะเอาขนมกับเงินเนาะหนึ่งแสนกีบให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย โดยโดย โอ้ยเพิ่นเพลงได้เงินบ่ได้ให้ไผ
แม่นบ่
เพิ่นก็บ่ซื้อกินอีกเพิ่นว่าจะเอาไว้เพิ่นว่า
อา
เพิ่นอ่ยากได้เกิบเพิ่นอยากได้เครื่องนุ่งเพิ่นว่าอย่าฟ้าวซื้อรวยว่ะ
อืมอีหลาได้หยังเกาะ
ลุงเฮิม
เกี่ยวกับเครื่องนุ่ง
เกิบกับเครื่องนุ่ง
ถุงปื้มก็บ่มีถุงปื้มก็บ่มีลูกเอ้ยปื้มก็เอาไปป้าอยู่โรงเรียนเลยหมู่ว่าคือบ่เอาเมื่อ
อืม เลย เกิบแบบใดลูกเจ้าจักได้นะ
เกิดแบบใดก็ได้
อืมเสื้อได้แบบไปแล้วก็ได้บ่เสื้อกะ
โดย
เสื้อแขนยาวมีนางบ่มีบ่
ไม่อยู่
มีอยู่เนาะ
ในหนึ่ง
อืมมีอยู่น้อยหนึง
โดย
จะเลยจะเก็บเงินไว้เวลาบ่าวยังมาให้น่ะบ่อย่าไปซื้อเครื่องนุ่งเ
โดย
โดย
กิบเนาะ
โดย
ได้เกิบได้เครื่องนุ่งไปซื้อกินก็บ่ซื้อเพิ่นว่า
อืม โดย
ขอกินน้ำหมู่เพิ่นว่า
อืม
อืมขอกินน้ำหมู่เอา
โดยโดยโดย <laughs> ไปซะพากันเมื่อซะซะเด้อ
โดยโดยขอบใจลูกเด้อ
โดยโดยมื้อหน้าจะไปเยี่ยมไปยามอยู่เฮือนเด้อแม่เด้อ
โดยลูกโดย
พี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
พากันไปพากันไปมื้อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่
เขาดึงวะด้วย
โดย เอาอยู่ไหมลูก
ยุ่งๆค่าค่าขี้ดินให้ อึ๊บ
เออ
เออคอเด้อ
โดย
พากันไปพี่น้องเอ้ย
ลากอะนะ
ขอดึงไว้เด้อยันยายเพิ่นลงคอยแล้วมันไหลแห้งโพดพี่น้อง
มันค่อยแล้วมันปีนได้ลูก
อืมมันมีเบรกเนาะ
เบรกบ่มีลูก เบรกมีเบรกบ่ได้เลย
อืม โดยโดย โดยดึงเอาดึงเอาเออนั่งก็ดึงไว้พี่น้องเอ้ย โดยโดยโดยไปไปไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะสิเขาไปหาทางเอ้ยเพ่นเพิ่นพอดีมาพ่อทางยาย กับหลานเนาะ อืม น้องน้ำใสพี่น้องเอ้ย อ่ะกลับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคน พบพ่อพบเจอกันคือเก่า กับบ่าวบุญสาละวันเนาะ มากับพอดีเห็นทั้งน้องน้ำใสกับแม่เฒ่ามาแต่ตลาดบ่หรือว่าเนี่ยใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาหับยายเนาะไม่รู้ว่าแม่เฒ่า ยันว่าแม่เฒ่าลงคอยบอลนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นล้มรถปีนเห็นแขนซ้ำเนาะ หาซะพี่น้องเอ้ยไปให้อัพอัพอ่าเดทเทินซานก่อน หรือว่าไปยินดีกับน้องส้มโอก่อนพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่น อ่าซื้อที่ดินตอนตอนต้นหญ้าอยู่บอนใดแล้วลงเฮิมเพิ่นซื้อให้บอนใดใกล้กันหรือใกล้กันกับ อ่า เอื้อยเพ็ญเนาะพี่น้องเนาะไปซะพี่น้องเอ้ยโดย อ่าเปิดภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทั้งเอื้อยเพ็ญ
เออปลูกผักได้ล่ะ
โอ
ดอกไม้ดอก้ไม้เลยร้อยต้นเลย
บ่
เออไปไล่ในปลูกร้อยต้นเลย
ไผน่ะหมวกดำๆน่ะ ฮะ
อืมนาวอันนี้สวัสดีอ่านแม่
ไผนี่
ไว้ดี
อืม
อ๋อน้องหลอด
โดย
เออมาเด้
อ๋อน้องหลอดมาพี่แหละ
เด้ซื้อดินเลยเด้
ใช้ซื้อใช้
เออเด้ละนี่ สี่สี่หมื่นน่ะ
นี่นี่
อืมเด้เออไกลๆเอื้อย
ของมันต้นนี้
อืม
เออ
ซื้อแล้วฮะ
ซื้อแล้วเรียบร้อย
มาเด้
อื
เซ็นเซ็นเลยได้ฮะ ได้อ่านอ่านได้ลูก
ม โอ้สบายดีน้องปูปลาคนงาม
เออได้ปูปลา อืมสวย
พากัน ปลูกต้นไม้บาดนี่
ทางได้อ้ายเนี่ยลูกอ้ายตามันลูก
เออพี่น้องเอ้ยปลูกดอกดาวเรืองคือว่า พูด
มีแล้วคำก่อนจะปลูกล่ะ คำก็ละหดมันอ่อนๆก็ดีแล้วลอยอยู่ลอยๆต้นมาได้หันบุญ
อืม
ลอยต้น
ร้อยกว่าต้นพู
โดยสิปลูกมันสิปลูกมันสนานมาทีมันนี่
อ๋อโธ่ ฮะ
เออ
มาหาป้าเพ็ญนี่แล้ว
เออ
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 พี่น้องเอ้ย
ไปเฮาบ่
เออ
อายเด้
โอ้ไปละเขาโฮมเขาเงาก่อนเด้อ
เออเออล่ะบ่เอ้ยโหดเลยคุดเลยเอ้ยบ่ยาน
เขาโฮม บ่ย่านบ่
บ่ยานล่ะคอตัวนี้กินได้ล่ะ
โดย
บ่ได้นะเฮ็ดได้ล่ะ
เออ
เด้ต้นที่เจ้าว่าตายมันได้สิบปลายต้นพูน อืม ก็ละ
โดยพี่น้องเอ้ย
อืม ผู้ป้าวัฒนาขาย
อืม อันนี้มีดาวเฮืองหมดเลยเนาะเพราะว่าปลูกดาวเฮืองมันเข้าครับอันนั้นได้เนาะไอ้เพี้ยน
เออแม่ว่าปลูกบ้านขาดได้เขาซื้อมาเด้
เพิ่นเฮ็ดข้าวนกเบงเนาะ
เออกันเป็นนั่นล่ะ
โดย
เฮ็ดไปล่ะ บ่อยู่ซื่อได้ดอกจะนอนยำเฮ็ดหาขายเฮ็ด
อืม
มีหมูหลายคนอยู่แถว
โดย แดดก็บ่ยอมหยุดเนาะ
ดูได้ล่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปเบิ่งเขาไปเบิ่งหาเพิ่นดีๆก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณกับ
อืม
เห็นภาพเพิ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยคือดูคือดันแถบาดนี่พี่น้องเนาะ ในบรรยากาศ ร้อนๆบ๊ายบายซับเนาะไอ้เพิ่นเพิ่นกะ โอ้โธ่กำลังขุด
อันนี้ต้องเฮ็ดงานที่บุญ
ฮะ
งามๆนุ่มๆเลยจังซักใส่ซักใส่ซักใส่เลย ไปเปียกกันนี้อันนี้ฉันนำปูปลาปลูกโอ้ย
อืม
ปลูกบอกงาม
บ่งามบ่
มันเนอะใช่ไหมตรงนั้นมันสื่อไปสิ
เลย เอฟ ซี หลายผู้หลายคนก็อยากให้มาบุญเฮ็ดมาเฮ็ดประตูประต่างให้แน่ว่ะเนาะ
เออก็ว่าแล้วว่าถ้านางนอนคนเดียวเอื้อยรักษาอยู่คืนนี่ก็ได้
ประตู แม่น
คือยากแค่เนาะผักกระตูฮะ
อืมประตูยังบ่แล้ว
เอื้อยก็ไม่ได้นอนเนาะคนมันมันไกลเนาะล่ะเนาะเอื้อยเพิ่นนอน
อืม
น้องอะไรให้มันหลอกนางในหั่นเด้
โดยโดย
มันไผสิเสือคนเนาะเอื้อยย่านได้
อ่า
อันนี้ก็ปลูกมันงามที่ปลูกป่า
โดยโดย
แม่จะปลูกให้ร้อยขาง
มื้อหน้าก่อนว่าบุญสิมาเฮ็ดให้เด้อมื้อหน้าบุญก็บ่ได้ซื้อ
เด้อเด้อ
ไม้มาซ้ำพี่น้องเอ้ย ต้องถามเบิ่งไม้ก่อนแพงบ่หรือว่าทันใดพี่น้องเพราะว่าบุญซื้อได้ก็ผู้ที่ซื้อมาเฮ็ดให้เนาะ อ่า โดยโดยพี่น้องเอ้ย อืม <laughs> ให้ลุงเฮิมมาซื้อที่ดินให้เพิ่นบ่
โดย
อืม
ซองเราจ่ายคนหก หกหมื่นได้ล่ะ
หกหมื่น
โดยเราจ่ายเดียวนี้หันหกหมื่นสองตอนบ่
ยัง สองตอนเลย
โดย
โอ
เลย
้
เลยยังขาด
อืมยังข้างสองหมื่น อ้าโธ่ลุงเฮิม
ก็เลยหมดว่าเลย ไอ้เดี๋ยวบ่ห้าด่วนก็ได้ว่ะเพิ่นมาทวงดินว่ะถ้าสิ้นเดือนก่อนว่ะ
อืม
น้องว่ะ
อืม
เลยมันแข็งมันปลูกบ่ได้เด้อลูกต้องงามๆเด้อผู้ป่า
โดยเฮ็ดงานคือคนนี่เนาะ
เห็ดมันงาม
คนก็ยังจบเจืออยู่พี่น้องเอ้ย
เห็ด เห็ดให้ผู้บ่าวเบิ่งเด้
อืมให้บ่ามาเยี่ยมมายามเฮ็ดงาม
เยี่ยมยามผู้ป่าเด้
พอได้หอม พอได้หอมดอกดาวเรือง
<laughs> อันนี้เอาออกได้หน่อยเนี่ยเข้าใจปะแล้ว
เลย
ขุดดูลูก มันปลูกมันก็เยอะก็เยอะมันบ่งาม
อืม
เนี่ยได้งามสไลด์ให้โหดลูกเอ้ย
เลยเลย
พอได้เห็นน้องนางขายในตลาด
แม่นแล้ว
อืมปลูกทุกสิ่งทุกอย่างให้นางปูบ้าขาย
เลยยามมันส่งวันศีลเนาะ
อืมก็เลยมันเป็น
กับ
ได้มือเช้าจะเจ็บก็เอาล่ะเอ้ยพอได้เห็นน้องเจ็บเนี่ย
เป็นมาโอ้ย ย่านเกิดมานี่แถวนี่ใสเหลืองเหลื่อมเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เหลืองเออเฮืองแบบว่าเหลือง
สีเหลืองสีส้มได้บุญ
สีเหลืองสีส้มมีเบิดบ่
มีหมดจ้ะ
โอ้
ถ้าเบิ่งเด้อมันออกตรงเฮ็ดไปที่ลูกมันตรงไปสิ
เลย
ตรงที่งามที่ลูก
อืม
เคาะเคาะเคาะเด้ เคาะที่ลูก
น้องปูป้าก็งามขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดยเนาะอืม
แบบสดใสมีชีวิตชีวา
อืมเพิ่นมี
อ่า
บ่อยู่เลยได้ล่ะ
มีบอนอยู่บนเช้าบ่หมองบ่ค้ำอะไรมาเลยเนาะ
แต่ว่าแต่เอื้อยยังจะได้เฮือนเด้
อ
พอืคือหมูได้ล่ะ
ม เลย
บ่ได้ตุตุก็บ่เอื้อยแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
จะได้คือหมูได้บุญ
แม่นแม่น
เข้าใจบ่เอื้อยนี่ว่าวนี่
โดยเข้าใจอยู่
อืมได้ได้ให้ผู้ป่าเนาะวาสนา
แม่น
เอื้อยมีชีวิตคนเดียวนี่เนาะนี่ แต่เบิ่นจอแต่เบิ่นอยู่เนาะ
แม่น เลย
ได้น่าฮักนะ
หักปะตะแพงงาม
เออแต่แพงนะองค์ผู้ป่านี่
ไปได้มาส่งไม่เท่ามาบ้านนี่ลูก
เออให้ได้ลูก
ส่งเพิ่นฮอดเฮือนฮอดซ่านนะบ่
พอแล้ว
อืม พี่น้องมาส่งไม่เท่าจบเจือแล้วกันเนาะ
โดย
เอ่อบ่ได้เมารถเมาล่างบ่เจ้า
บ่
เดินทาง ได้ใกล้ก็ได้เนาะ
โดย
บ่คือไอ้เพ้นบ่
บ่ได้เอื้อยเมื่อย
เมาบ่
เมา
เฮาก็แบบ
อืม
เขาเขาก็บ่อยาก
มือเมาก็เมา
เมารถเมาล่างเนาะ เออยังไง
เราเฮ็ดขนาดก็ลูกกว้างๆตัวนี้
อืม
ปลูกตัวนี้ก็จะแรง
บ่ใส่กุ๊บใส่หมวกแท้ลูกเจ้าน่ะ หาแนวใส่หมวกมัน อ่าหน้าดำได้
ยังบ่ขอโทษนะบ่ทันได้เป็นสันจำเนาะ
เลย
ของน้องฮักกันใหญ่เนาะ
เว้าสู่ที่นี่แหละ
บ่เอื้อยว่ายังลูก
<laughs>
เพิ่นใหญ่จะเพิ่นก็ใส่เองดอก
เลย
แห้งอวบนะ
ได้ยังกินข้าวกินน้ำมาในตอนเที่ยง
เออไปทาง
ไก่
ลุงบึ้มซื้อหนูว่ะ
ห่าน
ปิ้งไก่
โอ
ออมหนูกับ้
ออมหนูปิ้งไก่
เอาหนูปิ้งไก่มาคักหน่อยแล้ว
แล้วก็ เออละจุแค่นให้หน้ากับก้อยป้า ก้อยป้ากับมกป้ามาให้กินแด่
เลย
ข้าวเสียวก็มานั่นแหละ
อืม
กินลืมเอามา
โดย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 
นี่ลูกมันจะเอาเนี่ย มันจะปลูกสบายเดียวแรงมีพดนะ
อ่า อยู่ใกล้กันเลยเนาะ มาน้องหลอดน้องหลอดก็น้องพาวา
อืมไก่กัน
น้อง สมโอ น้องสมโอบ่ แม่นบ่
แม่นบ่นาง
<laughs> เป็นหมู่กันได้บัดนี้เนาะบ่แม่นรุ่นน้องแล้วเนาะรุ่นน้องเจ้ากว่า
อืมเขายังน้อยอยู่จะได้ไงขึ้น
ผู้ป้าจักปีก็ สิบเอ็ดสิบสาม
สาม
อ่าคนยังน้อยกว่าเนาะ อืมๆพี่น้องเอ้ย อ่าถูกใช้คือได้เบิดตัวนี้มื้อแลงสิปลูกต่อบ่
บ่ได้ปลูกแต่ต้นแล้ว
บ่มันมีอีกบ่ดอกดาวเรืองน่ะ
เออมีแล้วเบานั่นเอามาให้
นี่ร้อยต้น ร้อยหนึ่งกับเก้าต้น
บ้าคือ
รอหนึ่งกับเก้าต้น
โดย
อ๋
ต้องได้เฮ็ดใหญ่ๆได้บุญเลยงามๆเถอะปูป้ามาทับปูป้าทับทับทับไปเลยละ
มันก็ มันก็อ้อมมาทีบแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
ได้ร้อยต้นนี่ล่ะได้ร้อยป้ายนี่
อืม
เดี๋ยวเห็นมันงามได้บุญแล้วก็จำใจจำใจเด้
โดย โดย
มันมันจะงามเด้
แม่นแม่นแม่น โอ้เราก็ใส่มือขวดขวดแล้วก็เนาะ
เออเห็นได้ล่ะบ่ได้งามบ่ได้ดอกมีลูกนี่ บ่ได้ล่ะงามบ่ได้
เลย
ลูกก็บ่กิน
เอาปลากระปูงามคือแม่ พอได้ขายเนาะ ถ้าคนขายมัดแนวใดเนาะปลากระเพื่องนี่พี่น้องเลย
เออมันก็แพงเติมนะบุญเนาะว่าบ่สิบพันบุญแหละเนาะเถื่อๆก็ได้
โดย ประมาณพอได้เนาะ
บ่มีดอกหานี่เนาะบุญ
โดย
บ่มีดอกละคือแควนชวนก็ ต้องได้สิบปลายพุ่นเนาะ
โดย
ปลายพัน
อืม
ยิ่งใจสบาย เออคือว่าลุงนะว่าแล้วว่ามีขี้งัวในคอกว่ะเดี๋ยวสิสั่งให้เราแบกมา
ผู้บ่าว
ขี้งัว
อืม
โอ้ข่อยแห้งร้ายเลยขี้งัวข่อย
บ่เพิ่นผู้ลุมมาแหละ
อืม
เขาว่าสิมี
บ่
ของพี่เนาะเอาหมด
อืม ข่อยก็มีอยู่ขี้งัวแต่บ่มีรถมา ถ้ามาน้ำหมู่เราจะเอามาให้ขี้งัว มาใส่เนาะ
ได้ได้บุญ
หึ
สามีก็จะทุกหละ
ซ้อมสองคำสอบเนาะ
เออเอาทีนี้ก็เอาขี้แกบเขาเด้อ
เก็บกาวบ่
เออเอามาห่มๆนี่แหละเฮาปลูกเป็นแล้วเฮาก็
อืม
โห้ยมันเนาะมันก็ขึ้นมางามบัดนี้
เก็บมา แม่นแม่นแม่น
เออ กะที่จะจับมุนก็นางเบิ่งไม่เอา นี่จะปลูกก็มาตั้งมันแล้วมันก็ตั้งเลยบัดนี้มันเนิ่งแล้วลูก
โดย
นี่ตั้งนี่ตั้งมันจะมันก็ขึ้นเลยแล้วลูก เดี๋ยวนี้มันบ่งามจะห้องงามเนี่ยสิกินนี่
โดย
<laughs> มันยังคืออบอยู่นะ คืออบอยู่บนวัฒลอ
โดย นี่คนหล่อเนาะ
เออหล่อมันเนาะ
อืมเราต้องย่องเป็นได้พี่น้องเลยเนาะ
ก็หัก อืมก็หักแพง
ย่องบดคนคนบ่หล่อก็ว่าหล่อ
อืมงามมาแล้วคนเฮาสมงามที่มีเมียเนาะจะกระไร
เนาะ อืม
ขี้ไล่เนาะคือจะเอาบ่เมียน่ะ
โยเอาคือกันแล้ว
คอยบ่เอาได้คอย
เฮ้ยยางมารอบ่สะ
โอ้
เห็นบ่ยางมาเอ้ยเพิ่น
เออหล่อคือกันเนาะล่ะ
รอบ่
บ่ได้มีเงินให้เด้อเอ้ยเอ้ย
โอ้ยอย่าว่าโอ้มีเงินเลย
อย่าล้มเฮาได้เห็นว่าก็ได้ เนาะ
อืม
เฮ้ยเอาความจริงบ่นี่น่ะ
ได้ปุป่า เออ
ว่าความจริงบ่
จริงได้ล่ะโอ้
เออโอ้ยขอบคุณหลายๆเนาะขอบใจหลายๆ
ที่ปลูกงามๆเลยลอยๆลอยๆต้นได้ล่ะ ที่ปลูกให้สุขใจไทยกี่ไปเนาะนี่
สบายเด้อพี่น้องเด้
อีแม่นึก
อ
สบายดีละ
ว่าว่าวตัวนี้ได้
นั่งคุดมุนๆที่ละก็ทำทำทำ งามแต่ว่างามคือคนคุดแต่ว่า
บ่
แม่น
งามคือคนขุด
เลย
แสดงออกมาเนาะ
โอ้คนคุดเดี๋ยวบ่แม่เด้อเจ้าเป็นลุงเหิม
แม่น เออแม่นบ่ล่ะ
<laughs> โดย
บ่เออแม่นบ่เออ
อ่า
แม่นบ่ปูป่า
ไปสอนลุงเหิมพังก้อนเฮาค่ะ
อืม
ว่าอีแม่ยังจะรอเอา
ให้กินในอยากน้องเอ้ยคนบ่มีพอแบบนี้แหละ
เป็นน้อง เลย
จะบ่ไม่พอ
อืม ปูปลานี่แหละ
มือกวดคักแต่เนาะ
เออปูปลานั่นแหละบ่มีพอ
เราใส่มือเราได้ มือล้วนล้วนเราเห็ด
นี่นะ
เราใช้ซบมือซบตีนอีกแล้วเนาะ
เออ บ่บ่บ่ใส่ยังเอาเป็นคนถูกแน่เนาะ เออบ่ต้องงามเนาะ
อืม ยันขดไปตั้มเสียนซะแล้ว
ข่อยงามมาแล้ว ข่อยจะให้ปูปลางามบัดนี้
อืม
อืม
เอื้อยแก่แล้วเออจะให้น้องกินอิ่มๆอ่ะให้น้องใหญ่ไว้เด้อล่ะ
โอ้ยน้องงามอยู่แล้วเนาะ อ่า
อืมพอได้เลี้ยงเอื้อยเด้
เลย
โดย
อืม
เลยพี่น้องประทานป้องมานำกันบัดนี้พี่น้องเนาะคือเก่า
เนาะ แม่นแม่นแม่น
เลย
อ่า เอาเดี๋ยวว่าคุณล้มกับเอื้อยเพิ่นก่อนเด้อ
ฮ้อนแดดเนาะ เลย
โดยโดยโดยเนี่ย
เพิ่นมานี่ก่อน
เลย
จับก่อน
เลยพี่น้อง
นั่งคุดไปเปลี่ยนมาสิลูกนี่ เลยมันกระเจาะมาเลย ต้องได้ป้ามันยันน้ำไหลออก
อืม
จะมาเบิ่งยาพลนบุญเอื่อยสิปลูกเต็มหมดยังค่ะ
เนาะถ้าเบิ่งผลงานพี่น้องเอ้ยเนาะของไอ้เพน
มาผัดเห็นต้นดอกแค่ตั้งดอกเดียวตกเดียว
<laughs> เว้าบ่ได้ได้เนาะ
เลย
เอื้อย
กดเนาเนาะปลูก
อืม
ลายก็ได้รวยเนาะบุญเนาะ
แม่น
ปลูกลายไปได้เรื่อย
ดุเนาะ
ไอ้เมล็ดมักมักเม็ดเอ่อในผักหญ้ามีแล้วบ่
บ่มีเลยล่ะ
ยังบ่มีบ่
แล้วเพิ่นบ่สิซื้อให้ไผซื้อก็เอานะเอ่ย
คอยได้ซื้อให้ว่ามื้อหน้า
เอาเอาเอา
เอาผักหยังเนี่ย
ผัก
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 ผักหอม
บัวแด
หัวผักบัวเนาะ
เออหัวผักบัวแดล่ะ
ผักหอมป้อมผักชี
ผักอ้อมป้อมแล้วก็ ผักกาดแดเนาะ
พอได้ขายนี่ในตลาดเนาะ
ผักกาดแหย่
กระดอก
แหย่ดังนี่ล่ะ
กระดอก
ผักกาดดอกแดเป็นยังก็เอานั่นล่ะกำลังจะซื้อ
ผักไม่ยังไม่ยังผักกาดเนี่ยดัง
เออแบบเพชรๆนั่นเด้เออเพชรๆน่ะ
ผักกาดตดนะบ่ <laughs> เพชร <laughs> พี่น้องเอ้ย
ผักกาดคือหนึ่งแล้วผักกาด
นี่
อืม
ตัวบอจันชื่อหายผักกาดนี่ก็แม่บอจันเนาะ
ผักบงนะเด้บุญ
ฮะผักกาดตัว
ผักบงกาวบ่
เออผักบงมันใหญ่ไว้น่ะ
ผักกาดชื่อไล่
อืม ผักบุญพอซื้อให้ได้อยู่พี่น้องซ้ำเมล็ดผักนี่เนาะมันบ่แพง ถ้าว่าซื้อแล้วก็นี่แพงวุ้นก็บ่มีเงินคือกัน <laughs> อ่าเป็นได้น้องคืนบ่มีประตูก็อุ่นใจอยู่ที่น้องพูดว่า
บ่ได้อุ่นแล้วก็ลุกมาเที่ยวเบิ่งชัดสิบเถื่อบ่จะแจ้ง
บ่
อ่าน
เฮ้อ
โอ้
แล้วเขาจะเฮ็ดหยังก็เกรงใจ เบาจันว่ะ
อืม
เบาจันก็มีคนจะเฮ็ดให้หลายอยู่ดอก
เออเออเออ
ญาติของเพิ่นเนาะแม่นบ่เนาะ
บ่ยังว่าบุญสิมาเฮ็ดให้เด้อเพราะว่าเบาจันมันก็บอกว่าบุญแล้วว่า
เออ เออมาเฮ็ดได้น้องเอ้ยน่ะ
อ่าฝากเบิ่งอ่า
คือว่าไม้ก็ยังมีหลายไปเบิ่งดู
โดย
ไม้หยังได้มีน่ะเจ้าก็จะไปเบิ่งได้แหละ
โดยโดยโดยเพราะว่าบ่บุญก็เบาจันเพิ่นเพิ่นบอกกับบ่บุญแล้วเพิ่นก็ว่าสิไปไทยเนาะ
เออ
เพิ่นให้บุญมาเบิ่งอ่ากระต๊อบไอ้เพชรเนี่ยเด้อต่อเติมเพิ่นแน่ถ้าว่ามีไม้เรือก็เฮ็ดประตูประต่างให้เราแน่ว่าซั่นเนาะ
เออเพิ่นเฮ็ดให้สนางแหละเอื้อยนี่สบายอยู่แล้ว
โดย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 
คงไปนอนสิบ่ย้านสนางมันยังน้อยอยู่
มื้อหน้าสิมีประตูให้เด้อ พี่น้องเอ้ยเบิ่งไม้ตอกขอกน้ำก่อนตะปุงตะปูยังเหลือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าจะได้เติมต่อเติมให้ น้อง ผู้เปล่าเนาะนอนผู้เดียวบ่อีหล่ะ
โดด
อืมน้องวาสนานอนกับแม่ อืม
มือหนึ่งจอบร้อยเถื่อก็คืนมาจะแจ้ง
เจ้าบังลูกนะ
แล้วแนวมันนอกจากก็ได้
อ้าวคือว่านอนไกลกันอยู่
ใกล้อยู่แต่เอื้อนนอนบ่เมื่อได้ยังไง
อืม
อืมญาติให้น้องเอ้ย
สิบเอ็ดโมงนะเขา
เพิ่นเห็นไปแบบ
นี่แม่ยืน
เลย
เนาะมันบ่บุญ
เจ้าแม่ยิ้มกับพันเมื่อคืนดิสิบเอ็ดโมงยังยืนยิ้ม
เลย
บ่ว่าเด้อสิเป็นบ้า
ห่าน
เราเห็นเราชงกับเพกิน
ยิ้มตำลมตำแรงเนาะบุญเนาะ
ชงกับเพแหละจะเขาเป็นหยัง
ของคนบ่มีผัวเนาะ
กลางคืนก็ยืนยิ้มอยู่
โดยเขาเห็นเขาหูมือ
เอาก็ยิ้มเล่นอย่างไปอย่างมาแล้วก็ยิ้มเนาะคนเดียว เอาแล้วจะไปโศกเศร้าแหละ
เนาะ
อืม แต่ก็ว่ามีคนที่เราจะขาทิ่มอันนี้บ่บ่ดีไผขานี่
อืม มีปูปลากับเบิ้งแม่น้ำเนาะแล้วกับแม่กับเบิ้งปูปลาน้ำ ต่างคนต่างเบิ่งกันนั่นแหละอยู่นำกันน้ำแม่ลูกเนาะเออเนาะ
ดูมีไปเบิ่งไผสิเบิ่งกัน
อืม แม่นั่นแหล้ว
แต่บ้านนั้นสิเบิ่งเฮาได้บ่ล่ะ
อืม
นี่
โดยโดยโดยพี่น้องเลย คอยสัญญากับเจ้าว่าเนี่ยบอกกับเจ้าว่าเนี่ยบ่มีครับ
แล้วว่า มันยังก็
บ่แม่นบ่มี
เออบ่ว่ายังล่ะเออว่ายัง
ปลาเผาเจ้าน่ะ
เออบ่มีกินก็ยังล่ะมี
ถ้าว่าคอยไปย่ามช่วงนี้มันมีปลาเผาเนาะป่านนี้ข่อยกลายมาตอนเช้า เขากำลังเผาเพิ่นสิท้าก็เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง เขาเพิ่นก็
อะไรยังล่ะ
ซื้อแต่ขนมขนมกระต้มขนมแล้วมาฝากน้องปูปลากะ
เออ
กับนมเนาะ เดี๋ยวไปเอาเครื่องให้ก่อนเด้อเสยเด้อ ไม่ใช่มือกวดโลดเนาะ
เอาก็งามที่น้องเอ้ยที่ได้
อื มแปะแปนทีเดีเอ้ยดีเนาะงามคือคนทีเดีเนาะ
เออเออ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาข้าวต้มขนมมาให้เพิ่นก่อน
ก็อยู่ในที่ลูกไปอ่านบ่
โอเค เนาะ เอาอีละ
ใจ
อ๋อเธอขนมกับ อ่า นมเด้อ เอาไปไว้ก่อนไปเนาะ อ๋อเธอ ตอนนี้ลงเฮิมกำลังพี่น้องเลย ล้มเรื่อง อ่าเคลียร์เนาะจ่ายเงินจ่ายคำดินดอนตอนหญ้ามอบกรรมสิทธิ์
ต้องหก
อ่า
ต้องหกหมื่นได้ทองนะ
แม่นบ่
โดยเห็นที่ไอ้น้ำมาเอามา
ถอเงินเท่าไรก็ หกหมื่น หกหมื่นบาทนี่ ว้า
แม่นสองตอนเปล่า
สองตอนเลยบ่ อืม อืม ยังสองหมื่น
แล้วพวกเจ้าดินเอาให้ติดสิ้นเดือนมาทอง
อืม
นี่นะเออนี่ก็คุยกันนะ
เด้อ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  อ่าจ้ะเนาะ เดี๋ยวน้องเครื่องกำลังเคลียร์อยู่พี่น้องเลย อ่าไปใช้เพื่อนเนาะสบายดีเด้อสบายเพื่อนเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
สบายดีล่ะ
โดยปลูกผักผักแล้วกันเนาะ
เจ็บงามล่ะเอ้ย
ปลูกอ่าผักดอกดาวเฮืองเนาะดอกดาวเฮืองไว้ อ่าเฮ็ดคานอกเบงอยู่ อ่าบ้านธาตุอีหังเฮานี่แหละพี่น้องเลยเนาะ
คุยกับผู้ปลาก็ได้บ่เนี่ย
โดยบ่เป็นหยังเนาะก็เพียงว่าดินดอนตอนนี้พี่น้องเลยเนาะไกลกัน
โดย
โดย อ่าไปซะพี่น้องเลยเนาะ อ่าคุณกามาเยี่ยมมายามเอ้ยเพ่นคือเก่ามานี่ก็ได้มาเบิ่ง
ปูปลา
อ่า
ปูปลาเอ้ย
แสดงความยินดีนำ
มาพี่ก่อนลูก
อ่า น้องส้มโอเนาะพี่น้องเลย โดย พี่ ทางน้อง หลอด
สบายดี
สบายดีมีหยังนี่โป้คือแดงแท้ เห็นหยังนี่
จำโพสบายดี
สบายดีใช้นี่โป้คือแดงแท้ โอ้ จัมโป้
โดย
จัมโป้เห็นหยังอะนี่
ไปมึงเลยนะ
หายังใช้
นะ
บ่นะขอถามเจ้านี่
ฮะ
จัมโป้เห็นหยัง
จำโพใส่ปืม
ใช้ปื้มจัมโป้ใช้ปื้มมันมาซื้อที่ดินให้บ่
โดย
อ๋อโธ่ลุงเฮิม
พอเพิ่ม พอเพิ่มพามา
อ๋อดีใจบ่
ดีใจ
แห้งสำได
ดีใจที่สุดเลย
ที่สุดเลย
โดย
อ๋อโดยโดยโดย
พอพอจะมาก็พอ
มากับพ่อบุญ พ่อบุญกับพ่อบุญมานำกัน <laughs> โดยโดยมาใส่มาเอาขนมก่อนใส่มาโอ้มายินดีนำพี่น้องเลยเนาะ อ่าซื้อขนมกับนมมาฝากเก่าอะไรพี่น้องเลยอ่า ปึ๊บโอ้ดีใจนะมันลากับบุญกับพี่น้องเลยเนาะ อ่า ลงก่อน
สบายดี
โดยสบายดีล่ะ
อืมโห
สบายดี
เออสบายดี
เลย <laughs> เอาเนาะดีใจนะเวลาเด้อเสยเด้อ
ว่ามันที่หน้าแดงบอก
ใช้ดินเจ้าอยู่ใช้เกาะมันบอกว่าดินเจ้าอยู่ใช้
สองมือก็ลูก
อยู่นี่บ่ โอ้ดินอยู่นี่บ่ โอ้โดโดโดดีใจน้ำลายหล่าเด้อ
โดย
อ่าเมื่อหน้าเมื่อหน้าบ่าวสิมาเยี่ยมใหม่จ้ะพี่น้องเลยเนาะ
โดย
โดโดเอาสบายดีเด้อเสยเด้อ
สบายดี
ดีไม่แห้งพี่น้องเลยอ่าดีใจน้ำไม่ลายเนาะกับน้องเพิ่นทางลุงเฮิมเพิ่นก็ มาซื้อดินให้ พี่น้องเลยโอ้โตพี่น้องเลยเนาะ ดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายหลายเนาะ ไปสับพี่น้องเอ้ยบุญก็โอ้ดีมุกดีใจน้องส้มโอเพิ่นหลายหลายเนาะมื้อนี้ก็ได้ อ่าน้องหลอดในสุดท้ายท้ายสุดน้องก็มีที่ดินที่ดินเป็นของตัวเองแล้วเนาะ โอ้โดโดโดไปรอรุ่นต่อไปพี่น้องเอ้ยว่าพี่น้องเพิ่นสิมี อ่านอกจากที่ดินแล้วสิมีหยังต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะรับชมนำกันในชีวิตครอบครัว น้องส้มโอกับน้องหลอดแล้วก็เอ่ยเพนเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไกลกันแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยคลิปหน้ารุ่นกันพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ขอบคุณกาขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุขคนคือเก่าคือเดิมเด้อที่เขามาหาชมช่องของมาบุญสารวันตลอดมาเป็นกำลังใจบุญสารวันตลอดมาและครอบครัวของมาบุญเด้อเนาะวัดสุขุสุคนเนาะคลิปนี้ไปก่อนพอกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีบัดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อโดย